เฮ้ยวันนี้โลกมันอาจจะต้องเปิดโอกาสเหมือนเปิดมองให้มันกว้างขึ้นนะครับ
อืม
ก่อนแรกคิดว่าโอเคเวียดนามสบายแล้วเกาะกับเวียดนามไปเจอทรัมป์ขึ้น tariff ไปทีนึงเฮ้ย มันไม่แน่แล้วเว้ย
<chuckles> โดนเยอะเหมือนกัน
ยอมรับว่าวันนี้ หุ้นมันเป็นสินค้าทั่วโลกแล้วอะคือหูสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเนาะมันมี option ให้เราเลือกเยอะแต่ความท้าทายมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ ยัง basic ไม่แน่น คือถ้าเปรียบเทียบกับนักฟุตบอลเนาะคือโหซ้อมตอนซ้อมดีเลยทีมเยาวชนขึ้นมาโอ้ตอนซ้อมดูดีมากพอลงสนามจริงมันอีกเรื่องนึงอะ
ครับ อืม
ไปเจอนักเตะเก๋าๆไปเจอแบบนักเตะที่เอ้ยมันอาจจะแบบไปโลกจังหวะสุดท้ายทำเข้าประตูตัวเองก็ได้นะครับไม่ว่าเราจะซื้อจะขายจะวิเคราะห์อะไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าสติจะเป็นเครื่องคุ้มครองเราให้เราสามารถ ทำตัวได้อย่างมีเหตุผลในตลาดที่เต็มไปด้วยอารมณ์ได้
นอกจากการซื้อหุ้นไทยเนี่ยมันมีการบริหาร portfolio ยังไงได้บ้างครับ
คือผมก็ต้องยอมรับนะผมเองก็ไม่ใช่นักลงทุนที่อินเตอร์มากแบบลงทุนทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็จะมีแค่เวียดนามกับไทย
ครับ
ซึ่งเวียดนามเนี่ยผม ลงทุนมาแล้ว10 ปี แล้วก็ไปน่าจะเป็นร้อยรอบแล้วมั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห
คือมันมีความเข้าใจ มีรู้จักคนรู้จักเซลล์ที่โน่นรู้จัก analyst ที่โน่นมันมีความเหมือนมัน develop ความเข้าใจของประเทศนั้นได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
มันก็อาจจะทำให้หมายถึงว่าท่านนักลงทุนท่านอื่นมันจะลงทุนแบบนี้มันอาจจะเห็นภาพไม่ได้ ลึกหรือว่าไม่ได้ชัดเหมือนที่ผมเห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถามว่าท่านย้อนกลับมาในมุมนักลงทุนนะผมเองก็ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าเฮ้ยวันนี้โลกมันอาจจะต้องเปิดโอกาสเหมือนเปิดมองให้มันกว้างขึ้นนะครับ
อืม อืม
ก่อนแรกคิดว่าโอเคเวียดนามสบายแล้วเกาะกับเวียดนามไปเจอทรัมป์ขึ้น tariff ไปทีนึงเฮ้ย มันไม่แน่แล้วเว้ย
<chuckles> โดนเยอะเหมือนกันอืม
มันไม่แน่เลยเพราะว่าเวียดนามเป็นประเทศที่พึ่งส่งออกมากนะครับมันส่งผลกระทบเยอะมาก
อืม อืม ครับ อืม
8-90 ของ GDP มาจากการส่งออกแล้วมันไปลิงก์กับเรื่องของemployment
อืม
มันหลายอย่างนะครับถ้าทรัมป์มันทำอะไรที่มันรุนแรงขึ้นมาหรือว่าเวียดนามอาจจะเหมือนยอมมากเกินไปในเชิงของการต่อรองกันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ประเทศเนี่ยอาจ จะภาพเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมก็เลยว่าเฮ้ยถ้างั้นวันนี้มันอาจจะมีโอกาสในประเทศอื่นๆเนาะก็พยายามที่จะมองหาใช้เวลาในการศึกษาประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็เฮ้ยบางทีเราอาจจะมีทางเลือกมากขึ้น
อืม
วันนี้ต้องยอมรับนะว่าDR ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ยอมรับว่าวันนี้ หุ้นมันเป็นสินค้าทั่วโลกแล้วอะคือหูสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเนาะ คือ มันยกตัวอย่างผมไม่ได้บอกว่าจะให้หุ้นพวกนี้นะแต่แค่แบบสมมติ
อืม
ยกตัวอย่าง Pop Mart กล่องสุ่มเราบอกให้รองเท้า
อืม
On หรือว่าเราอยากจะไป
อืม
ลงทุนไปโรงแรมนะมันมีอะไรให้เราสามารถที่จะ มองสิ่งใกล้ๆตัวเนี่ยแล้วเราสามารถหาโอกาสในการลงทุนได้นะครับแล้วพอมันมี
อืม
DR เนี่ยมันก็ง่าย นะครับเอาสมมติว่าเราเห็นรถ
อืม
Ferrari ขายดีมากเราลงทุนผ่าน DR ได้ใช่ไหมครับหรือเราบอกโอ้ช่วงนี้
อืม
Starbucks อ่ะมันมี option ให้เราเลือกเยอะแต่ความท้าทายมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน
อืม อืม
โดยเฉพาะคนที่ ยัง basic ไม่แน่น คือถ้าเปรียบเทียบกับนักฟุตบอลเนาะคือโหซ้อมตอนซ้อมดีเลยทีมเยาวชนขึ้นมาโหตอนซ้อมดูดีมากพอลงสนามจริงมันอีกเรื่องหนึ่งอะ
อืม ครับ อืม
ไปเจอนักเตะเก๋าๆไปเจอแบบนักเตะที่เอ้ยมันอาจจะแบบไปโลกจังหวะสุดท้ายทำเข้าประตูตัวเองก็ได้นะครับ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องค่อยๆใช้เวลาในการ
ครับ
build skill build ประสบการณ์อย่าไปเลือกท่าที่มันยากมากเลือกหุ้นที่มันอาจจะแบบมีความแน่นอนหน่อยไม่แพงเกินไปนะครับเราค่อยๆเพิ่มสัดส่วนอาจจะแบบ
อืม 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 อืม
5% ก่อน 10% แล้วพอเรามั่นใจแล้วเราค่อยเพิ่มสัดส่วนในการลงทุนต่างประเทศมากขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม อืม
จริงๆอ่ะบางครั้ง อันนี้ผมบอกในภาพรวมแล้วกันนะว่าหุ้นอเมริกาเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่นับปีนี้มันขึ้นมาตลอด นะครับ
อืม
ขึ้นมาค่อนข้างดีแหละ perform มากๆเป็น the best country ในเรื่องของการลงทุนนะครับ บางครั้งเราเข้าไปลงทุนในอเมริกาเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเราเก่ง แต่เราอาจจะไม่เก่งอย่างที่เราคิด
อืม อืมครับ
ถูกไหมครับเหมือนกันมองกลับกันว่าเราลงทุนในหุ้นไทยโอ้โหผลตอบแทนเราแค่แบบ
อืม
5% ต่อปีเองจริงๆเราจะเก่งก็ได้นะเพราะหุ้นไทยมันลงมาจาก
อืม อืม อืม
1,600 เหลือ 1,200 ถูกไหมครับ
ครับ
มันที่เราอาจจะเก่งก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเวลาเรามองอ่ะอาจจะต้อง
อืม อืม
relative กับตัวตลาดนิดนึง นะครับแล้วก็ผมคิดว่าเวลาผมมีโอกาสได้สอนเนี่ยผมมักจะบอกเลยว่า
อืม
อาจจะต้องระวัง เรื่องของผลลัพธ์ที่ดีใน process ที่ผิด
อืม อืม
ผมคิดว่าอันนี้อันตรายนะครับหลายๆครั้งอ่ะเราได้ return ที่ดีใน
เออ ครับ
process ที่มันผิดเราอาจจะฟลุกเราอาจจะบังเอิญแล้วถูกด้วยเหตุผลที่ผิดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับในมุมกลับกันมันก็อาจเราอาจจะ
อืม อืม อืม
process ดีแล้วแต่ result มันอาจจะไม่ดีอาจจะลงทุนผิดประเทศหรือเราจะแบบที่
อืม อืม
timing ในการเข้ามาเรามันไม่ได้พอเหมาะพอเจาะนะ
อืม
timing มันก็สำคัญนะผมคิดว่า
อืม อืม
พอแบบนี้เราอาจจะต้องอดทนนิดนึงเพราะว่าเฮ้ยถ้าเรา process เราดีแล้วเรา
อืม
improve มันไปเรื่อยๆเรา up skill ตัวเองเรา up ความเข้าใจในอุตสาหกรรมนั้นๆเรา up ความเข้าใจ ในประเทศนั้นๆเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งผมเชื่อว่าเราจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้มันชนะตลาดได้ครับ
อืม อืมเฮ้ยผมชอบนะคือฟังแล้วเนี่ย นักลงทุนจะได้เข้าใจว่าเราอย่าไปแห่ตามกระแสนะคนบอกเฮ้ยตลาดหุ้นนี้ดีก็ไปตรงนี้ดีก็ไปเราอาจจะคล้ายๆกฎของเมอร์ฟี่อ่ะนะเมื่อไหร่ที่เราย้ายแถวคิวยาวๆเนี่ยนะ
ครับครับ
คิวนั้นจะ
<laughs> เออไอ้ที่
คิวข้างๆจะไปเร็วกว่าเสมออะไรแบบนี้อ่า
จะไปเร็วกว่าเสมอใช่ไหมใช่ใช่
<laughs>
เออจริง
ก็มองว่า ขอให้เราเข้าใจจริงๆว่าตลาดไหนนะ timing ยังไงนะครับไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าตลาดตรงนั้นดีตรงนี้ดีเนี่ย ขอให้ดูว่าตอนนี้สถานการณ์ของตลาดต่างๆนะของเราของข้างนอกเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่เรารับมาแล้วมันต้องเป็นอย่างที่คนอื่นว่านะฮะเราต้องพิจารณาด้วยตัวเองเสมอนะครับไม่ต้องเชื่อใครเชื่อตัวเองแต่การเชื่อตัวเองต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์นะฮะ
อืม จริงจริง
แล้ววิเคราะห์ด้วยตัวเองเสมอ คุณบอลยกตัวอย่างฟุตบอลมาเนี่ยเอาถามหน่อยแมนยูหรือลิเวอร์พูล
<laughs> ดูช่วงนี้ยิ้มแย้มครับช่วงนี้ยิ้มแย้ม
ลิเวอร์พูล
เชียร์มานานหลายปีแล้วครับใช่ครับ
อ๋อยินดีด้วยนะยินดีนี่
พี่ป้อมทีมไหนนะพี่
แมนยู
อ๋อโอเคครับพี่
แต่ตอนนี้ผมหันมาเชียร์วอลเลย์บอลผู้หญิง
อ๋อเหรออ๋อเปลี่ยนแล้วไหมเออไม่เป็นไรพี่มันยังไงมันถึงจุดยังไงมันต้องดีขึ้นครับปีหน้ามองแง่นี้มัน
เปลี่ยนแล้วไม่ดูบอลแล้วฮะ อืม
bottom out ไปแล้วนะครับ
อ่า อ่าครับก็ไม่เปลี่ยนทีมหรอกนะแต่ว่าไม่คุยเรื่องบอลเยอะช่วงนี้นะปล่อยให้เขาเตรียมรถฉลองแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า คือแต่ ครับ ไม่ อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นครับเออแต่ก็ช่วงนี้ก็อิ่มเอิบนิดนึงนะมีความสุขอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไอ้พี่ป้อมที่พี่ป้อมพูดนะครับเมื่อกี้เรื่องของการลงทุนในประเทศต่างๆนะผมอยากจะเสริมนิดนึงคือ
ดีเลยฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยวันเนี้ย มันมีโอกาสเยอะมากเลยหมายถึงเรามีหุ้นให้เลือกเยอะนะเมืองไทยมันมีไม่ถึงพันตัวแต่ทั่วโลกมันมีหลายหมื่นตัวให้เราเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้เหมือนเป็น guideline ในการเลือกแล้วกันว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราอย่าไปเลือกหุ้นเพียงเพราะว่าผลตอบแทนอย่างเดียวคิดว่าเฮ้ย เขามันกำไรเยอะเราก็ไปซื้อตามเขาอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่หุ้นที่เราถนัดมันไม่ใช่หุ้นที่เราเข้าใจและมันไม่ใช่หุ้นที่เราชอบอ่ะ คือบางคนบอกว่าโอ้โหเนี่ยต้องไปลงทุนในหุ้น Cyber Security ที่อเมริกาเขาอินของเขาเขาเก่งของเขาเขาเข้าใจลงทุนได้กำไรแต่เราบอกเฮ้ยเราชอบกล่องสุ่มอ่ะเราก็เลือกลงทุนไปซื้อ Pop Mart ก็ได้เหมือนกันหรือเราชอบรองเท้าเราชอบค้าปลีกเราชอบหุ้นอาหารหุ้น healthcare หุ้น AI อะไรเงี้ยผมว่าเราเลือกหุ้นที่เรามี passion กับมันหุ้นที่เราเข้าใจมันพอเรามี passion เราก็จะมีความใส่ใจกับมันเนาะเราก็จะรู้เทรนด์มันเป็นยังไงตอนนี้มันไปถึงไหนกันแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้เวลาในการศึกษา
อืม
ผมรู้สึกว่าวันนี้เราอยากจะเก่งเรื่องอะไรอ่ะเป็นไปได้หมดพอมันมี AI เข้ามาผมรู้สึกว่าโหมันผมคุยกับมันทั้งวันนะครับบางทีเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยไอการ ตัวเลขที่ผมบอกไอ้3 ล้านคนที่เรื่องของบัญชีเนี่ยผมก็ได้มาจาก
อืม
AI คุยกันเมื่อเช้าผมว่าเนี่ยผมจะไปคุยกับพี่ป้อมเนี่ยปรึกษาหน่อยสิจะคุยเรื่องอะไรดีอยากให้
อืม
ตลาดทุนไทยมันพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
พอมันได้ไอเดียมาเนี่ยมันก็สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับแล้วผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกอันที่เราชอบเรามี passion กับมันก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าค่อยๆใช้เวลาใน develop skill แล้วเราก็สามารถจะกลายเป็นนักลงทุนที่เก่งใน sector หรือในประเทศนั้นได้ดีขึ้นครับในระยะยาว
อืมครับเยี่ยมเลยนะเดี๋ยวนี้ Chat GPT นี่คือคุยได้ทั้งวันแล้วก็คุยอย่างกับคน <laughs> แบบโอ้โหแบบ
อาใช่ใช่ครับใช่
โอ้นะฮะต้องยอมรับว่าเราอยู่ในยุค AI จริงๆนะฮะแล้วก็
อืมจริงครับจริง
ขอให้เราใช้งานเขาเป็นเถอะนะฮะเราก็จะมีเขาเรียกว่ามี
อืมครับ
ตัวช่วยเป็นอย่างดีนะครับแล้วที่สำคัญคุณบอลย้ำมาตลอดนะฮะก็คือเรื่องของ dynamic นะฮะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปโลกมันเปิดกว้างมากขึ้นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายจริงๆเนี่ยนักลงทุนต้องเข้าใจแล้วก็เลือกลงทุนในหุ้นในที่เราเข้าใจหรือเรามี passion ในหุ้นตัวนั้น อืม
ครับ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยเราก็เอา ว่าจริงๆถ้าเราเข้าใจในตลาดหุ้นไทยจริงๆจังๆแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่แหละมันเหมาะกับเราเนี่ย เราก็สามารถลงทุนได้เนาะ
ใช่ใช่ครับอือฮึ
ตลาดเดียวก็ได้แต่ว่าขอให้ timing ดีๆมีการบริหาร portfolio ดีๆหาจังหวะซื้อหาจังหวะขาย
อืม ครับ
บ้างอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันก็สามารถที่จะอยู่ได้เรื่อยๆเหมือนกัน คิดอย่างนั้นไหมฮะถ้าสมมติแบบ
ใช่ใช่ครับใช่
ไม่ไปที่ไหนนะอยู่ตลาดไทยอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เข้าใจเรื่องของ investment จริงจังนะมองเรื่องของ การปันผลนะฮะมองเรื่องของ upside เรื่องราคาอะไรแบบเนี้ย หรือมันเป็นการปิดกั้นโอกาสตัวเองมากเกินไป
อืมก็ ผมว่าแล้วแต่คนเลยพี่ป้อมคือมันแล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนอะคือบางคนทำงานประจำเนาะโอ้โฮจะให้เวลาไปศึกษาหุ้นเวียดนามดูหุ้นจีนหุ้นอเมริกามันไม่ไหวอะนะครับ ผมคิดว่าณวันนี้ ถ้าบอก character ของหุ้นในประเทศไทยโดยรวมๆเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นไทยไม่แพงผมย้ำตรงนี้ผมรู้สึกว่าณวันนี้ดูจากหลายๆปัจจัย earning yield gap ดูจาก price per book นะ PE มันอาจจะเพี้ยนหน่อยนึงแต่ว่าโดยรวมๆผมว่าหุ้นไทยไม่แพงละ Dividend yield ก็ดีนะครับสูงที่สุดในรอบหลายปี
อืม
คำถามคือแล้วมันจะโตไหม เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้มันจะเป็นคำถามที่ยากกว่า ในเมืองไทยอ่ะตลาดไทยอ่ะหุ้นถูกมีเยอะแยะเลย
อืม
แต่หุ้นโตหายากหุ้นเติบโตหายากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยผมก็อยากจะมองเราก็ต้องแหมเรารู้ว่าตลาดเราหุ้นถูกเราแบบเอ้ยตัวนี้ถูกปันผล 5% 7% เราซื้อเลยอย่างเงี้ยอย่าผมว่าอันนั้นมันอาจจะ มันก็ได้นะแต่ว่ามันมีของที่ดีกว่านั้นคือถ้าลองหาหุ้นที่มันเฮ้ยได้ปันผลขนาดนั้นแต่
อืม อืม อืม
มันยังโตได้ด้วยอ่ะแล้วก็
อืม
งบไอ้มันมีความสม่ำเสมอผู้บริหารโอเคเลือกนิดนึงนะครับผมคิดว่ามันก็สามารถสร้างผลตอบแทนในระดับที่ผมคิดว่าอาจจะเกิน 10% ขึ้นไปได้สบายๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่หุ้นที่แบบ5เด้ง10เด้งอันนี้ต้องยอมรับ
อืม
คือถ้าเทียบกันแบบหุ้นในตลาดอเมริกาหรือว่าในตลาดจีนเนี่ยมันอาจจะมีหุ้นแบบนั้นจริงๆที่มันโตได้เป็นเด้งๆในช่วงแบบไม่กี่ปีนะครับเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยมีหุ้นแบบนั้น
อืม
แต่ว่าผมคิดว่า downside มันน้อยแล้วก็ถ้าเรามีความคาดหวังในผลตอบแทนที่มันไม่ได้สูงมากเกินไปอ่ะผมคิดว่ามันมีโอกาสเยอะเลยนะครับในประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดอ่ะ เรามีความเข้าใจในตัวธุรกิจเราเคยใช้สินค้าเขาเราเข้าใจธุรกิจเขาเราเคย ดู YouTube ผู้บริหารเขาเนาะบางทีเราไปลงทุนหุ้นจีนเนี่ยบางคนโอ้โหฟังไม่รู้เรื่องเลยกว่าจะใช้ Google Translate กว่าจะแปลออกมามันก็ไม่เหมือนกับเราได้มีโอกาสเจอผู้บริหารที่เมืองไทยใช่ไหมผมว่ามันอาจจะมีเขาเรียก home advantage บางอย่างในการที่เราจะลงทุนนะครับซึ่งบางเนี้ย เราอาจจะผมว่ามัน underestimate ไม่ได้มันมีประโยชน์มากนะครับในการลงทุนมันทำให้เราเห็นอะไรได้ลึกกว่าคมกว่า ครับก็ผมคิดว่าไทยอย่างเดียวพอครับ อาจจะไม่ได้เป็นเด้งๆนะแต่ผมว่าพอแล้วพอถ้าเทียบกับการลงทุนในประเทศอื่นๆนะครับ
ครับนะฮะหลายคนบอกไม่มีเวลาจริงก็ นะฮะท่านนายกก็ยืนยันว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังมีโอกาสอยู่ผมชอบมากเลยนะคำว่าอยากซื้อหุ้นเพราะว่าหุ้นมันถูกแต่ให้ซื้อหุ้นเพราะว่าหุ้นมันจะโตอันเนี้ยผมว่าถ้าไปศึกษาจริงๆลึกๆเนี่ยมันอธิบายทั้งหมดเลยนะครับอย่าซื้อเพราะว่าราคามันถูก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 แต่ซื้อไปเถอะถ้ามันโตโอเค
ใช่ๆ อืม
ส่งท้ายหน่อยฮะคุณบอลนะครับ นี่ก็สิ้นเดือนเมษายนนะครับแล้วก็อยู่ในวันที่ต่างชาติกลับมาซื้อหุ้นไทยด้วยนะครับก็ภาวนาให้ซื้อต่อ
ครับ
<laughs> แล้วก็ให้กลับเป็นอาจจะเป็น
<laughs>
V shape เลยก็ได้นะขึ้นไปเลยอะไรแบบนี้นะอาจจะไม่ใช่มันอาจจะ
อาครับ
rebound อาจจะลงอีกอะไรแบบนี้ ด้วยสถานการณ์อะไรก็ตามนะที่เราทราบดีอยู่ว่าไม่มีใครสามารถวิเคราะห์หรือบอกได้ว่าอะไรมันจะเกิดได้เป๊ะ 100% นะฮะ นักลงทุนนะฮะควรยังไง นะฮะคุณบอลฝากทิ้งท้ายนะฮะสัก 2-3 นาทีเชิญครับ
ผมคิดว่าสำคัญที่สุดอาจจะเป็นเรื่องของสติ นะครับผมคิดว่าในการลงทุนอย่างที่บอกไปว่า หน้าที่ของเราแค่ว่าตัดสินใจใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่หลายๆอย่างเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องเตือนตัวเองด้วยนะโอ้มันวุ่นวายมากในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วผมว่าเป็นเดือนที่ผันผวนที่สุดในชีวิตการลงทุนของผมเดือนนึงเลยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าบางครั้งเราก็ ผันผวนไปกับตลาดในเรื่องของอารมณ์มันมีความกลัวความโลภความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันทำให้การลงทุนของเราเนี่ย ที่เราควรจะต้องใช้เหตุผลใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปได้ด้วยอารมณ์หรือว่าด้วยปัจจัย bias อะไรบางอย่างนะครับผมคิดว่าการจะลงทุนที่ดีเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีสติควบคู่กับทุกๆ step ไม่ว่าเราจะซื้อจะขายจะวิเคราะห์อะไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าสติจะเป็นเครื่องคุ้มครองเราให้เราสามารถ ทำตัวได้อย่างมีเหตุผลในตลาดที่เต็มไปด้วยอารมณ์ได้